สิ่งแรกที่หนูจะทำนะคะ ก็คือตอนนี้หนูอยากเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของ ผิวสีแล้วก็เรื่องของที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการประท้วงกันอยู่เนาะก็อยาก support ฝั่งที่เขากำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ เพราะหนูก็มองว่าตัวนี่เองก็คือหนึ่งในคนที่สมมติว่าจบประกวดตรงนี้ไปหนูก็ยังจะต้องใช้ชีวิตอยู่ เราอาจจะต้องเป็นเสาหลักครอบครัวในวันหนึ่งก็ได้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องทุกอย่างตอนนี้มองว่ามันเกี่ยวกับตัวทุกคนหมด ก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะสิ่งแรกที่จะทำนะคะมิ้นจะเป็นสื่อกลางนะคะในการ ออกให้กฎหมายของไทยเนี่ย เข้มแข็งมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็ยังมีการใช้ความรุนแรงกับเด็กและสตรีค่ะ มิ้นอยากจะเป็นสื่อกลางที่อยากจะทำให้กฎหมายเนี่ยเราแข็งแรงให้คนพวกนี้หมดไปจากประเทศของเราทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
โอ๊ยสิ่งแรกที่จะทำก็คือย่อรับมงก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นความฝันสูงสุดแล้วเนาะการกลับมาของปุ๋ยครั้งนี้คือปุ๋ยก็หวังมงทองแค่มงเดียวไม่ได้หวังมงอื่นเลยนะคะ ปีนี้กลับมาไม่หลับแล้วค่ะ สวยสับไม่หลับในนะคะ
ถ้าได้รับคัดเลือกเป็น Miss Grand Thailand นะคะ อัญญาก็จะ ทำตามที่บอสสั่งค่ะทำตามที่บอสแนะนำแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ถ้าได้ Rising Star ด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ
อย่างแรกที่อยากทำเลยก็จะเอาตำแหน่งมิสแกรนด์เนี้ยมาประชาสัมพันธ์ให้ คนรุ่นหลังได้รู้จักว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอยู่ในกรอบตลอด เราสามารถออกนอกกรอบได้เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบทำตามแบบกฎอยู่ตลอดอะค่ะหมายถึงว่าในโลกนี้มันมีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะเลย เราไม่จำเป็นที่ต้องนั่งคิดมากหรือว่านั่งซีเรียสชีวิตมันมีอะไรให้ทำหลายอย่างเลยค่ะ
สิ่งแรกที่จะทำเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของบ้านเมืองในปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ ค่อนข้างที่จะแย่ แล้วก็พบกับวิกฤตโควิด -19 ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็อยากจะช่วยในจุดนี้ก่อนค่ะ
ทรายอยากจะพัฒนานะคะเรื่องตอนนี้ก็เป็นโควิดนะคะทรายอยากให้พัฒนาเรื่องโควิดค่ะอยากให้ทุกคนรู้จักป้องกันแล้วก็เผยแพร่นะคะว่า ประเทศเราค่ะสามารถแบบป้องกันได้อย่างไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราต้องป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ
สิ่งแรกนะคะที่จะทำนะคะแน่นอนค่ะเราต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้การสนับสนุนเรานะคะเราอย่าลืมคนที่สนับสนุนเราอยู่เบื้องหลังเพราะเราจะมีวันที่เราประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนที่คอยช่วยเหลือแฟนๆกำลังใจพี่เลี้ยงทุกๆคนที่คอย support เราค่ะแล้วก็รวมถึงสปอนเซอร์กองเชียร์ทุกคนทีมงานนะคะที่เขาทุ่มเทกับการประกวดนะคะเกดก็จะ ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับเกดค่ะ
คือกรี๊ดค่ะ <laughs> กรี๊ดแน่ๆหนึ่งอย่ คือคงจะดีใจที่สุดในชีวิต แล้วก็แบบ oh my god ทำได้แล้ว Amazing อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แบบจะทำตำแหน่งที่ได้มานะคะ เกิดประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด เพราะว่าป๊อปคอนเคยรับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วป๊อปคอนรู้ว่าแบบถ้ามีคนมาช่วยเราอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราต่อชีวิตลมหายใจได้ แล้วป๊อปคอนคิดว่าถ้าป๊อปคอนได้มีโอกาสและได้มีตำแหน่งนะคะป๊อปคอนจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนค่ะ
ค่ะสิ่งแรกที่จะทำนะคะก็คือการเนี่ยหนูก็จะเป็นตัวช่วยในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวนะคะ เนื่องจากเนี่ยโควิด ทำให้สถานการณ์ท่องเที่ยวซบเซาลงไปนะคะ หนูก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวด้วยการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆค่ะ เพื่อ ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในประเทศของเราเยอะขึ้นค่ะ